ว้าว ยิ่งใหญ่มาก สวยมากแม่ สวยอ่ะ มีอ่างด้วยนะคะ มีอ่างด้วย น่ารัก นี่อีกห้องหนึ่ง นี่อีกห้องหนึ่งนะคะ โอ้โห
โอ้น่ารักอ่ะ
เนาะ
ลูกคุณนอนไหนก่อน
อันนี้ห้องสองไม่ใช่เหรอ อู้อันนี้ห้องใหญ่ค่ะ มีโซนแห้งเปียก ห้องใหญ่กว่าห้องนู้น
ห้าฟุต
เป็นห้องครัวค่ะ ได้เลยค่ะ ห้องครัวดูดีมากเลย มาวีมีสระว่ายน้ำด้านหลังด้วยจ้า วีเราจะกระโดดสระหนีกัน โอ้ย
มาดูหลังสามห้องนอนกันค่ะ โอ้หลังสามห้องนอนก็เป็นประตูกระจก
อันนี้เป็นหลังสามห้อง
ของเราจะของเรามันจะทึบหลังสามห้องนอนมาห้องนอนแรกห้องนอนแรก ห้องนอนแรกใหญ่กว่า โอ้ห้องนอนแรกก็ใหญ่นะคะคุณก้อนใช
อุ้ยมีนอนตรงนี้ได้ด้วยอะค่ะ
่
โห อุ้ยสวยมากแม่แม่ อันนี้เป็นครัวนะคะ ก็จะมี อันนี้เอาไว้ให้ มีห้องน้ำในครัวอีกนะ ก็คือจะขี้จะเยี่ยวไม่ต้องแย่งกันเลย เยอะเวอร์ ตู้เย็นก็คือสิบแปดคิวไปเลยมั้งเนี่ย อันนี้ก็อีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
สองห้องนอนมีอ่าง สองห้องนอนมีอ่างแต่สามไม่มีหรอ
อันนี้ห้องหนึ่งห้องนี้ติดกัน
สามไม่มี
อันนี้มีอ่างไม่มีอ่าง ห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องพ่อแม่เลย
นี่ห้องหนึ่งห้องนี้
อันนี้ห้องใครก็ไม่รู้
ห้องนี้มีอ่างไหมคะ
อันไหนห้องอันไหนห้องพ่อตุ๊ก
ไม่รู้เลย ตอนนี้เราก็คือแบบว่า จะมีความปาร์ตี้ริมสระ
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเอามาที่บ้านเราเอาเผื่อให้หนูด้วย
นะคะ อืมสปอตไลท์แบบจัดเต็ม ตรงนั้นเขาก็ปาร์ตี้เหมือนกัน อันนี้เป็นบ้านที่มีสามห้องนอน ก็คือมีอันนี้เตรียมไว้ให้เขากัน
จากหน้าตาสองคนแล้วต้องขี้เหล้า ต้องขี้เหล้าอยู่แล้วใช่ไหม
Good morning ทุกคนยามเช้า โอ้อากาศดีสดใส สดใส สดใสมากเลย เปิดตอนเช้ามาด้วยแบบ ความสวยของคุณตุ๊กนะคะ วันนี้เรามีโปรแกรมแบบว่า
เยอะมากแล้วก็แดดแรง
อุ้ยดูแสงสวยมากเลยนะเนี่ย ก็คือดีวันนี้มันไม่มีฝน ดูท่าแล้วน่าจะดีอยู่เพราะว่าแดดออกนะคะ
ดี
เยอะมากหอยทาก สุดๆไปเลย แหล่งเพาะพันธุ์หอยทากที่แท้ทรู
เสนอหน้ามาหน่อย ฮัลโหล <laughs> กำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ มันก็แบบเหมือนเป็นแบบอ่าผู้ติดเชื้อแล้วที่ต้องถูกถูกกักตัวอ่าเราก็เลยแบ่งโซน
นี่อะไร อ๋อ ไข่ ข้าวสวย ผัดไทย ผัก กล่อง แฮม และนี่คือสิ่งที่เราได้มานะคะ เหมือนจะไม่เข้ากัน ก็คือไม่เข้ากัน
ไม่ได้เหมือนจะไม่เข้าไม่เข้ากันเลย
ผัดไทยน้ำส้มและก๋วยเตี๋ยว คือความจริงอะเราจะได้นั่งแบบห้องนั้นนะป้าเนาะ เราอาจจะได้นั่งที่ตรง แต่ว่าเรามาคนมันเยอะ ก็เลยไม่ได้วิวสวน เราก็เลยได้กินในห้องนี้นะคะ เพราะว่าคนเยอะแล้วก็แบบ แน่นไปหมด อดดูวิวเลยค่ะ จริงๆอาจจะได้นั่งชมวิวแบบว่า สนามกอล์ฟ แต่ทีนี้ก็คือไม่ได้นั่ง ก็นั่งแบบนี้ไปก่อนนะคะ เอาล่ะทุกคนเริ่มใหม่ <laughs>
เมื่อกี้คือกดอัดแล้ว
เมื่อกี้เราอ่ะพูดไปเยอะแล้วนะ
อ่า
ว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แต่ทีนี้ก็คือเราลืมบันทึก ตอนนี้เราอยู่กันที่ Movenpick Khao Yai นะคะ คือยัง
ปราสาทที่ไม่ได้แปลว่าโรคประสาท
ใช่
แต่ถ้าโรคประสาทต้องคนนี้นะคะ
ก็คือ เราจะไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นมุมมหาชนแล้วก็ตรงนั้นตรงนั้น
ถ้าไม่ได้รูปจากตรงนั้นหนึ่งก็กลับบ้านไม่ได้
ตรงนั้นเป็นสวนสัตว์ เป็นเหมือนที่ให้อาหารสัตว์ มีน้องกวางน้อง น้องหมูป่ามั้ง หมูดำอ่ะ หมูดำ
เดี๋ยวเราจะไปต่อจากตรงนี้
เห็นด้านนี้ไหมคะ มุมนี้เป็นมุมที่ดื้อมากเลยอ่ะ ตากล้องและนางแบบ แต่เหมือนเหมือนก้อนเมฆแบบ เหมือนฝนมันจะมายังไงไม่รู้อ่ะ ดูเมฆดิ
สามแสนห้า หมื่นรูปนี่คือดูถูกกันมากบอกตรงๆให้
น้องไหม เราจะให้อาหารน้องไหมคะ
ให้หาน้องหกร้อย
จะบ้า
<laughs> นี่คือรายการ
ให้อาหารสัตว์หนึ่งร้อยบาท
โอเค
มีไอศครีมด้วยเราเอาไอศครีมมา
ทุกอย่างเป็นกระต่าย
เขามีเนยกันแล้ว
เออเออ
คนละอันคนละอันให้ทุกคนแหละ
โอเลี้ยงมาเร็ว
พี่ให้ทุกคนพี่ให้ทุกคนเลยนะ
หนูมาจากไหนลูก
หนูทีละคนลูกอย่าแย่งกัน
หนูมาจากไหนคะ
อย่าแย่งกันสิมันหัก
ทำไมหนูได้อภิสิทธิ์พิเศษอ่ะ
เอาเลี้ยงให้หน่อย
ให้หนูหน่อย
เอาหนูไปลูก อย่าแย่ง หนูไม่กิน นี่
ว้า อันนี้น่าจะเป็นกวางเรนเดียร์
ใช่หรอ
<laughs>
นู่นหรือเปล่าคริสต์มาส
อะ กวางเรนเดียร์ส่วนอันนั้นเป็นกวางกวาง
ทำไมน้องดูหิวโหย
กวางลายลายเสือเหมือนกัน
น้องตัวนู้นน้องตัวนี้ไม่ได้
โอเลี้ยงไม่ได้เข้าไปอยู่ในกวางเป็นอย่างนี้เองเนาะ
อืม
ตาแบบทรงสวยมากยำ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 เฮ้ยหนูลูกตาหนูสวยมากหนูอย่ามาแย่งเขาหนูได้กินเยอะแล้วให้หนูอีกอันนึงก็พอแล้ว
คือก้อย ใช่ตัวใหญ่เลยอุ้ยนี่น่ากินอ่ะ
โอ้ยหนู
กินได้ไหม
หนูอย่าแย่ง
มีซิปของเด็กด้วยเหรอหรือว่าแบบซ้อม แล้วก็ตรงนั้นมี เอ ที วี ให้ด้วยไม่รู้ให้ขับจริงหรือว่าเป็น prop แล้วก็มีน้องม้าหมุนเหมือนมีตรงนี้นะมี เอ ที วี ให้เช่าขับด้วย ขออนุญาตซูมนะเพราะว่าตรงนั้นน้ำป่าไหลหลากก็คือราคาอะไรยังไงตามนี้นะ แล้วก็จะมีหมวกมีอะไรพี่เขาก็จะ พาเขาไปขับน่าจะข้างในนี้นะ มันก็วิบากอยู่นะเนี่ยพี่เขาเพิ่ง ไปขับกลับมา พี่เขาบอกว่าถ่ายรูปเล่นได้ สวยอยู่นะเนี่ย มุมนี้ ตอนนี้ก็ขออนุญาต เข้ามานั่ง ตากแอร์สักนิดนึงก่อนนะคะเพราะว่าร้อนมาก อากาศดีอยู่แต่ว่าก็คือแดดเหมือนกัน ทุกที่นี่มีทุกอย่างไม่ต้องไปไหนเลยสวนสัตว์ ร้านกาแฟ ตีกอล์ฟเปตอง เอ ที วี มีหมดเลยไม่ต้องไปไหนอยู่นี่ไปเลยจ้ะ อากาศดีดูสิดูข้างนอก เราอยู่ในคาเฟ่ของที่นี่องุ่นนะเนี่ยเขียวๆเนี่ย ถ้ามันเป็นหน้าองุ่นมันอาจจะมีลูกให้เห็นอุ้ยนั่นไงมีลูกอยู่ของจริงหรือ mock up ของจริงมั้งหรือยังไง แดงอยู่พวงเดียว เขาล่ม บ้านนอกคอกควาย ก็ดูเป็นซุ้มๆอ่ะเนาะ เป็นซุ้มๆอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ตามแมป my map บรรยากาศก็ดีค่ะแต่ว่าฝนก็กำลังมาอีกแล้ว ฝนจะตกอีกแล้ว
เขียนสั่งได้เลยนะ เขียนสั่งแล้วก็ไปจ่ายตังค์
โอ้ดูดี อาหารที่ร้านมันนอกมันนอกมันนอกอะไรมันนอกคอกควาย
ฉันนั่งโต๊ะนู้นฉันก็ได้กินไปแล้ว
มีเด็กหิว เด็กหิว
หนึ่งอัตรา มีคนหิวหนึ่งอัตรา
อ่ะกิน
เอาไปไหนล่ะ
เอาอ๋อ
คือตอนแรกอะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกคือยังไง ตอนแรกคือฝนคือก็คือตั้งเขามาเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนเนี้ย
แล้วดูตรงนั้นนะคือสวยมากมองไปแล้วคือแบบ
มองทะลุปุโป่งไป
เห็นทุ่งหญ้าสวรรค์นะ
เห็นไหมคะ
สวรรณา
มีทุ่งหญ้ามีต้นสนสวยมาก
แต่ว่า มันเย็นแล้วไง
แต่มันเย็นละ
เออ เรากำลังจะเริ่มกินข้าวกินปลาแล้วไงทุกคน มันก็ไม่ได้ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ฝนตกยังกะหาใหญ่ยังกะหาลง
อืม
เราก็จบทริปที่ Movenpick Khao Yai นะคะเอ่อ สองคืนสามวันนะคะ ที่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าทำอะไรก็ได้ทั้งหมดในนี้นะคะ คือ อากาศก็ดี อากาศดีค่ะ แล้วก็ ไป อากาศดี บรรยากาศทุกอย่างโอเคหมด ผู้คนน่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องมานะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะ ตอนนี้ เอ้ยไม่ใช่คนละครึ่ง เที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
ใช่ ทุกคนต้องมาต้องมาอยู่ที่นี่สักสองคืน
ต้นไม้ใหญ่
ไปก่อนก็อีก สามล้าน สามล้านวิวสามล้านวิว เอาไปเลยสามล้านวิว